เฮียนจริงๆพี่เฮียนจริงๆ
ใช่ เฮียนสุด
โอ้ยมันเฮียนอย่างนี้เนี่ยพี่ลองเก็บ ว้ายพี่ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นเลือดออกเต็มเลยอะพี่
ยังจะมาถามอีกเหรอ แกรีบเอาน้องสองคนนี้ออกไปก่อน
น้องเข้ามาก็ดีแล้วนะครับเนี่ย
เอาออกไป
คือ โอ้โห
โอ้
พี่โอ้ยใจเย็นพี่ โอเคออกไปดูเร็วๆโอ้ย อ่ะ พี่แต่ว่าผมน้องอยู่ก็โอเคนะพี่นะป้า สายสิญจน์ นี่ผ้ายันลูกประคำครบเลย
เทเล่ครับ
มีอะไรต๋อง
เห็นน้องกุ๊กปะครับ
น้องกุ๊กเห็นพี่โตโต้ใช้ไปรับไอ้บี้จิตตกอะไรอยู่หน้าน่ะ
เหรอ
มีอะไรป่ะเนี่ยต๋อง
เปล่าไม่มีอะไร ยุงเยอะชิบหาย
แน่นะเว้ยไม่มีอะไรเนี่ยฮะ
จะให้มีอะไรวะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ฉันจีบนะเว้ย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย
นั่นไงเห็นเปล่าแล้วบอกไม่มีอะไรมีนี่หว่าแม้ถ้าเป็นหวงโถไม่อยากจะด่าไอ้สมภารกินไก่วัดไอ้ไม่รู้จักแยกแยะอันไหนงานอันไหนความรักไอ้บ้ากามโถไม่อยากด่าไอ้ฆาตกร
เฮ้ย กูเป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดิโถ ปากแข็ง บ้าป้า
พี่เทเล่ค่ะ
ครับผม
โอ้ยซูซี่ปวดหัวจังเลย
ปวดหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าปวดหัวเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอกันแล้วกันนะฉีดยาสัก2 เข็มจัด2 เข็มเต็มๆเลยเข็มเล็กๆไม่ใหญ่มากแจ่มเลย
เจ็บนะ
แน่นอนไม่เจ็บค่อยๆเอาเข็มเข้า ไป ฉีดยากัน
ไอ้วิจัญญาบัน
พี่บี้คะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคนอย่างพี่บี้เดอะสกาเนี่ยจะสามารถสัมผัสวิญญาณได้อะค่ะ
ได้สิคะพี่บี้สัมผัสวิญญาณได้
แล้วพี่ไม่กลัวเหรอคะ หรือว่า พี่มีของขลัง ให้กูบ้างสิคะ นะ
ของดีของขลังอะไรอ่ะพี่บี้ไม่มีหรอกค่ะ
น่ากลัวจังเลยนะคะ ถ้ากุ๊กมีของป้องกันตัวได้ก็คงจะดีอ่ะ
แต่เพื่อนน้องกุ๊กเดี๋ยวพี่บี้จะเป่าคาถาให้
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่
อยู่นิ่งๆนะคะ
ต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ คาถามันจะได้ฝังอยู่ในตัวไง อ๋อ
อะไรนะคะ
อืมไม่มีอะไรค่ะน้องกุ๊กหลับตาค่ะ โง่นะโง่นะ รักบี้รักบี้
พี่บี้กลิ่นหมาเน่าตายมาจากไหนอะคะ
คงเป็นหมาเน่าแถวนี้อะจ้ะ
เอ้าพี่ตอง พี่ตอง
คนนั้นแฟนน้องกุ๊กเหรอคะ
เปล่าค่ะพี่ที่ออฟฟิศ
ว่าแล้วเชียว หน้าตาอย่างนี้เหรอจะมาเป็นแฟนน้องกุ๊ก พูดตรงๆนะ หน้าตาไม่ได้ครึ่งของพี่บี้เลยค่ะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตวิญญาณทั้งหลายในที่นี้ ผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใด เพียงแต่ทำเพื่อหน้าที่การงาน มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเท่านั้น
มีอะไร ขำมากเลยป่ะ
จะแข่งให้มาตามพี่ไปแต่งหน้าได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน พี่มองอะไรอยู่เนี่ย
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วก็รีบไปได้แล้ว
ใช่
อะไร เป็นอะไรมากปะเนี่ย พี่ตอง รอด้วย
ภารกิจปลุกผีในวันนี้ เรามาที่สุสานจีนร้างแห่งหนึ่ง ที่มีคนเคยเห็นวิญญาณคนตายจำนวนมากในบริเวณนี้ และทีมงานยังสืบค้นมาอีกว่าศพของขันทีจอมโหดที่ตายในประเทศไทยเมื่อหลายร้อยปีก่อน อาจถูกฝังอยู่ในสุสานแห่งนี้ก็เป็นได้
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุสานร้างแห่งนี้แล้วครับ บรรยากาศมันวังเวงชวนขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะครับ ที่สุสานร้างแห่งนี้มีผู้คนบอกเล่ากันมาว่าผีดุมากๆวันนี้ เราจะได้พิสูจน์กันแล้วครับว่ามันจะจริงหรือไม่ครับขอต้อนรับผู้ท้าทายสาวสวยจากทางบ้านน้องซูซี่และน้องปอมแปมครับพร้อมด้วยนักร้องซูเปอร์สตาร์บ้าดวงพี่บี้จิตตกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย เดี๋ยว
สวัสดี
ขออนุญาตครับสวัสดีครับพี่
พี่เป็นไรเนี่ย
ไม่มีอะไรช่างมันนะครับ มาเข้ารายการกันเลยดีกว่านะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผู้เข้าแข่งขันสาวสวยของเราสองท่านนะครับ จะต้องไปปลุกวิญญาณของขันทีจอมโหดมาให้ได้โดยถ่ายคลิปมาด้วย หนึ่งในนั้นนะครับจะมีภูมิคุ้มกันคือพี่บี้จิตตกของเราส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับจะต้องไปแต่เพียงลำพังครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นซูซี่ขอสิทธิ์ภูมิคุ้มกันเลยแล้วกันนะคะ
อ้าวพูดเงี้ยเดี๋ยวมีตบนะยะ
คิดว่ากลัวเหรอคะ
ดาว น้องครับ
ทำไมยะ
ใจเย็นครับเดี๋ยวเสียทรงครับ เอาครับ
ไม่เป็นไรครับครับคุณโตโต้ไม่เป็นไรครับ เหตุการณ์แบบนี้พี่บี้เจอบ่อยฮะ
เลยครับก็พี่บี้หรือเปล่า
ก็ผมมันหล่อฮะ
ครับแบนมาเลย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าผมขอจัดสองเลยได้ไหมครับ
ใจเย็นครับผมว่าใช้วิธีสากลดีกว่านะครับ ยันยินยาวปักเป้ายิงฉุบครับ
ยันยันเลยนะคะ
ยันยินยาวครับ
ไม่กลัวแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วยันยินยาวปักกระเป้ายิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
น้องต๋องขา
พี่
ใส่ชุดผีนะเซ็กซี่ไปอีกแบบนะคะ
เฮ้ยเซ็กซี่อะไรพี่ ผมผู้ชายนะพี่
ผู้ชายก็เซ็กซี่ได้ค่ะ
เฮ้ยเจ๊คิดอะไรกับผมมะเนี่ย
คิดเฮ้ย เห็นน้องต๋องใส่ชุดนี้แล้วอะเลือดลมพี่อะมันสูบฉีดค่ะ
น้ำยางในตัวพี่อะนะ
คนนะไม่ใช่คังคก
ทำอะไรกันน่ะ
เปล่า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 
นั่นนั่น
กลางฝางคอมีอะไรยะนางสนีน้อย
อาโตโต้บอกว่าให้ไป standby ได้แล้วค่ะนี่ไปที่หลุม44เลยนะพี่เทเล่เขาเซ็ตลงที่จะถ่ายไปละ
พาพี่ไปหน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะหนูกลัว
แต่พี่มีโรคประจำตัวอยู่นะถ้าไปคนเดียวแล้วเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
พี่ต๋องมีโรคประจำตัวด้วยเหรอคะ
โรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้ ส่วนโรคประจำใจอ่ะไม่ห่วงใยก็คิดถึงจ้ะ
แหละ
เจ๊เข่งอะรักษาได้นะคะ โรคประจำใจอะเจ๊ถนัดเลย
ต๋อง standby ยังเนี่ย
พี่อะไรวะพี่ตกใจหมดเลยอะ
standby ยัง
พี่ยังหาไม่เจอเลยพี่
ก็ล็อกที่4หลุมที่44ไงวะ
โอเคพี่หลุม44นะโอเคครับครับผมโอเคครับ
พี่ต๋อง standby แล้วค่ะ
โอเค เทเล่พร้อมนะ
ผมพร้อมนะพี่นะ
กล้องไป
หลุมนี้ใช่ไหมคะพี่บี้
ใช่ค่ะ พี่บี้สัมผัสได้ ใช่
ป๋อมแปมป๋อมแปมเห็นอะไรครับ พูดอธิบายด้วยครับ
หนูเห็นเหมือน เงาอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังหลุมฝังศพอะค่ะ
ป๋อมแปมครับป๋อมแปมเดินเข้าไปครับไปดูซิว่า มีอะไรครับ น้องป๋อมแปมเจออะไรครับ
ไม่ค่ะป๋อมแปมไม่เจออะไรอะค่ะ ทำไมต้องเดินคนเดียว พี่เทเล่
เดี๋ยวปิดบอก่อนปิดบอก่อน เดี๋ยวพี่รีบมานี่เลยมานี่เลยมานี่
โอ้ยอุ่นใจชะมัดเลย แล้วไหนล่ะคะพี่เทเล่วิธีที่บอกว่าจะทำให้ซูซี่ชนะอะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะไม่ต้องห่วงพี่มีวิธีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดพี่ทำให้หนูชนะแล้วเนี่ยอย่าลืม รางวัลที่พี่ขอไว้ว่าให้อะไรพี่จำได้หรือเปล่าเอ่ย
จำได้แล้วล่ะค่ะรีบบอกมาซูซี่อยากไปจากที่นี่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็นี่นะเดินย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปเลี้ยวขวาซอยนี้นะหลุมที่44
ต๋องไอ้ต๋อง ตอบวอด้วย ต๋องอยู่หรือเปล่า standby ยัง
ครับพี่ครับพี่ เฮ้ยพี่ ไหนว่าไม่มีเงินเซ็ตฉากนะ แล้วห้องใต้ดินนี่มันอะไรวะพี่
ห้องใต้ดินอะไรวะ เออสงสัยเทเล่มันเซ็ตไว้มั้ง รีบไปหาที่ซ่อนเร็วน้องซูซี่กำลังเดินไปที่หลุมแล้ว
โอเคครับพี่ พี่โต้ครับ พอน้องเข้ามาปุ๊บ ท่องคาถาจบปั๊บผมก็กระโดดออกไปหลอกน้องเขาเลยถูกป่ะพี่
ถูกต้องค่ะพี่ <laughs> พอดีเอาโตโต้ไปฉี่ค่ะ กุ๊กเลยนั่งดูแทน
อ๋อจ้า พี่ก็อยากให้กุ๊กมานั่งกลางใจพี่เลยยิ่งดีจ้ะ
อะไรนะคะ
โอ้เปล่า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 
งั้นเดี๋ยวกุ๊กทวนสคริปต์ให้พี่ต๋องเลยนะคะ ถ้าน้องซูซี่เดินเข้ามาเนี่ย น้องเขาก็จะต้องท่องคาถาว่าที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ จงปรากฏขึ้นด้วยเถิด
โอ้โห ทำไมไม่มีงบไงวะ
พี่ต๋อง พี่ต๋อง
มีอะไรกุ๊ก
คือพี่ต๋องเขาเงียบไปแล้วค่ะ
มา ต๋อง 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 ตอบด้วย เฮ้ย งานเข้าแล้วไอ้ต๋องผิดคิวอ่ะเฮ้ย